สวัสดีคะ
สวัส่ดีค่ะ
โอเคค่ะ ก็อันนี้เป็น EP 2 นะคะสำหรับ Unicorn Clinic สาขาปทุมวันนะคะ ก็เมื่อสักครู่เนอะมันจะเป็นในเรื่องของการไลฟ์นะคะทำตา2ชั้นควบคู่กับการยกคิ้วนะคะ แต่ว่า เคสนี้นะคะก็จะเป็นเคสสำหรับการทำตา2ชั้นอย่างเดียวเลยนะคะ ปัญหาอะไรเนี่ยทำไมถึงทำเดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ อันนี้นิดนึงนะคะ แนะนำตัวนิดนึงอยู่กับคุณอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิวมิวค่ะ
คุณมิวมิวนะคะโอ้ชื่อน่ารักมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
คุณมิวมิววันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาตัดไหมครบ14วันค่ะ
โอ้ตัดไหม14 วันเลยนะคะเหมือนเคสเมื่อสักครู่เลยใช่ไหมคะโอเค
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ทำอะไรไปบ้างคะ
ทำตาสองชั้นค่ะ ใช้เทคนิคกรีดยาวค่ะ
อ๋อเป็นแบบกรีดยาวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่เราขอถามนิดนึงนะคะทำไมเราถึงเลือกเป็นการทำตาสองชั้นล่ะคะ
ค่ะ เพราะว่าเวลาถ่ายรูปอะค่ะเป็นคนแบบตาสองชั้นหลบในค่ะ
อืม
แล้วก็เวลาแต่งหน้านะคะ
ค่ะ
ก็คือแบบกรีดอายไลเนอร์มันจะไม่เข้ากับรูปตาค่ะ ก็เลยเลือกที่จะทำตาสองชั้นค่ะ
อ๋อเนาะก็ ปัญหาชั้นตาหลบในเนี่ยก็เป็นปัญหาที่ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยน่าจะเจออยู่แล้วล่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
เนาะเพราะว่าเข้าใจดีเลยนะคะการทำคนที่มีปัญหาเรื่องชั้นตาหลบในอ่ะเวลาทำไอเรียกว่าทาอายแชโดว์ใช่ไหมคะหรือกรีดตาเนี่ยจะแบบจัดเต็มเลยนะแต่ว่าพอลืมตาขึ้นมาแล้วคือหายไปหมดเลยด้วยเนาะโอเคเลยเราเข้าใจเลยว่าเป็นยังไงนะคะแล้วเรามีความกังวลอื่นๆเพิ่มเติมด้วยไหมคะนอกจากแบบว่าชั้นตาดูหลบในประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ใช่ ไม่มีค่ะ ชั้นตาหลบในอย่างเดียวเลยค่ะ
อืม ค่ะแล้วคุณหมอแนะนำว่ายังไงบ้างคะ
คุณหมอบอกว่าใช้เทคนิคการกรีดยาวจะทำให้ตาหวานขึ้นค่ะ
อ๋อโอเคเลยนะคะก็เหมือนเป็นเทคนิคที่เข้ากับน้องมิวมิวด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้สอบถามนิดนึงทำกับคุณหมอท่านไหนไปคะ
ทำกับคุณหมอขิมค่ะ
อ๋อคุณหมอขิมด้วยนะคะโอเคเลยนะคะก็ก่อนทำอะค่ะเราได้มีการแบบดูข้อมูลอะไรแบบมีการเตรียมตัวหรือการแบบ
ค่ะ
search หารีวิวอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ค่ะ ก็ search เข้าไปดูในเพจ Facebook เขานะคะ ก็คือรีวิวแน่นก็เลยตัดสินใจทำที่
อืม
Unicorn Clinic ค่ะ
อ๋อก็แบบมีรีวิวที่ค่อนข้างเยอะให้น้องมิวมิวได้แบบได้ดูแล้วก็ได้สอบถามมาด้วยนะคะโอเคแฟนเพจคนไหนนะคะเพิ่งเข้ามานะคะเราอยู่กับคุณมิวมิวนะคะวันนี้น้องเนี่ยทำตา2ชั้นนะคะครบ14วันนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่มาตัดไหมด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจำได้ไหม feel ก่อนทำเราอะเราตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่เคยทำศัลยกรรมเลยค่ะเพิ่งครั้งแรก
อ๋อก็เป็นครั้งแรกด้วยเนาะเข้าใจเลยนะคะก็อาจจะมีอาการตื่นเต้นได้บ้างๆได้แบบนิดนึงนะคะแล้วเรามีวิธีการเตรียมตัวก่อนที่เราจะทำยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็คือจะนอนหลับให้เพียงพอค่ะ แล้วก็งดแอลกอฮอล์งดอาหารแสลงค่ะก่อนทำ
อืม อ๋อโอเคเลยนะคะมีการเตรียมพร้อมที่ดีด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากทำตาสองชั้นนะคะหรือไม่ว่าจะทำศัลยกรรมอื่นๆนะคะ plan ไว้แล้วเนี่ยก็แนะนำให้งดในเรื่องของการทานวิตามินอาหารเสริมนะคะรวมทั้งพวกแอลกอฮอล์หรือการสูบบุหรี่นิดนึงก่อนทำด้วยนะคะเราถามนิดนึงในระหว่างทำอ่ะ ด้วยความที่เราไม่เคยทำอ่ะเรากลัวไหมเรารู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ตื่นเต้นเฉยๆค่ะแต่ไม่กลัวค่ะเพราะว่าแบบมั่นใจในคุณหมอค่ะ
โอ้ดีมากเลยค่ะแล้วช่วงหลังทำล่ะเรามีอาการบวมประมาณกี่วันได้บ้างคะ
บวมประมาณ5วันค่ะ
5 วันนะคะก็ถือว่าโอเคเลยนะคะไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะคะดูแลยากไหมหลังทำ
ค่ะ ไม่ยากค่ะเช็ดให้ไม่มีสะเก็ดเลือดแผลน้ำหนองอะไรเลือดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ถือว่าดูแลตัวเองดีเลยนะคะโอเคเลยนะคะก็สำหรับเคสของน้องมิวมิวเนาะเป็นการทำตา2ชั้นแบบกรีดยาวนะคะแล้วก็จะมีเทคนิคอื่นๆเพิ่มเติมนะคะคือน้องเนี่ยก็มีการเขาเรียกว่า ตัดหนังตาส่วนเกินออกนะคะก็ เพื่อเป็นการที่แบบแก้ปัญหาหนังตาแบบอาจจะตกลงมานิดนึงนะคะแล้วก็ย้ายไขมันเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาตาโบนั่นเองนะคะซึ่ง ช่วงก่อนทำเดี๋ยวเรามีรูปเหมือนกันนะคะบางคนอาจจะแบบงงว่าชั้นตาหลบใน2ชั้นเป็นยังไงนะคะก็เดี๋ยวเรามีรูปตัวอย่างเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะนี่เลย อ่ะอันนี้นะคะ นี่เราซูมเข้ามานะคะ อันนี้นะคะจะเป็นรูปก่อนทำของคุณมิวมิวนะคะเนี่ยเป็นคนที่มีชั้นตาเนี่ย2ชั้นก็จริงนะคะแต่ว่าค่อนข้างหลบในนิดนึงนะคะแล้วก็ถ้ามองตรงๆเนี่ยจะรู้สึกว่าชั้นตาเขาดูไม่เท่ากันด้วยนะคะก็อย่างตรงที่แบบว่าความกังวลของน้องพอดีเลยนะคะเนี่ยชั้นตานะคะมีนะคะแต่ว่าไม่เท่ากันโดยเฉพาะข้างนี้เหมือนเคสเมื่อสักครู่เลยนะคะคล้ายๆกันเลยนะคะแต่ว่า ช่วงหลังตาเนี่ยก็มีความตกลงมาเล็กน้อยเช่นกันนะคะดูตรงนี้ดีๆนะคะเห็นไหมเนี่ย ถ้าดูจากรูปนะคะหรือดูจากกล้องเนี่ยอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะคะก็แต่ว่าตัวจริงก่อนทำอ่ะได้มีโอกาสได้เจอน้องมิวมิวเหมือนกันนะคะก็คือน้องเนี่ยก็จะมีความกังวลอย่างที่น้องแจ้งเลยนะคะพอทำหลังทำเนี่ยก็คือค่อนข้างเปลี่ยนไปมากๆเลยนะคะทีนี้เราเทียบกันนิดนึงนะคะนี่ ก่อนทำหลังทำวันนี้นะคะครบ14วันนะคะตัดใหม่นะคะนี่เลยเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมคะ นี่นะคะเห็นไหมดูเปลี่ยนไปมากๆเลยนะคะเนี่ยใครอยากเป็นสาวหวานดูเป็นดูสาวเกาหลีเนี่ยก็แนะนำนะคะก็ทำตา2ชั้นนะคะกับอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะเรามีถึง2ท่านเลยนะคะอาจารย์ขิมอาจารย์แคนนะคะ คนไหนนะคะอยากทำกับท่านไหนก็ลองสอบถามแอดมินมาได้เลยนะคะเราก็มีรับบริการให้ถึง2คลินิกเลยนะคะ2สาขาสาขาปทุมวันแล้วก็สาขารามคำแหงด้วยนะคะ ทีนี้นะคะก็ หลังจากที่เราตัดละเรารู้สึกว่าเริ่มมีเพื่อนๆเราเริ่มทักบ้างไหมคะเวลาเรามองกระจกเราเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่าตาสวยหวานขึ้นค่ะแล้วเพื่อนก็ทักเยอะค่ะ
ใช่นะคะ
ว่าตาสวยขึ้นค่ะ
ใช่เรารู้สึกว่าน้องมิวมิวคือตาดูสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็คือเข้ากับหน้าน้องนะคะดูเป็นคือตาดูเต็มขึ้นนะคะดูโตเท่ากันนะคะแล้วก็ดูค่อนข้างจะ balance ด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้14 วันอาจจะมีอาการบวมสักเล็กน้อยเหลืออยู่นะคะก็แนะนำประคบเย็นเพิ่มเติมนิดนึงนะคะวันนี้นะคะแล้วก็
ค่ะ
ประมาณ1เดือนเนี่ยก็จะเริ่มเข้าที่นะคะหลังจากนั้น3-6 เดือนเนี่ยโอเคสวยแล้วล่ะ เนาะเราขออนุญาตแบบซูมกล้องไปใกล้ๆนิดนึงนะคะให้ดูชั้นตาน้องแบบสวยๆเลยนะคะวันนี้เป็นยังไงนะคะนี่เราเล่นกล้องกันนิดนึงนะคะหลับตาลืมตานิดนึงนะคะนี่ละช่วงหลับตานะเห็นไหมคะชั้นตาสวยมากนะคะลืมตาอย่างเงี้ยตาดูหวานดูแบ๊วไปเลยนะคะ
ได้ค่ะ
นี่วันนี้เรารู้สึกมีอาการตึงๆอยู่บ้างไหมคะ
ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ
โดยรวมถือว่าโอเคนะคะคือดูสวยมากนะคะแล้วก็ดูมีการเปลี่ยนแปลงด้วยเนาะ คุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงบ้างเห็นลูกสาวแล้วก็อุ๊ยทำอะไรมาสวยจัง
ค่ะ
ก็มีทักมาบ้างใช่ไหมคะเนาะแล้วเราแบบได้เริ่มมีโอกาสถ่ายรูปบ้างแล้วหรือยังคะ
ใช่ค่ะ ก็มีถ่ายบ้างค่ะ
เรารู้สึกเปลี่ยนไหมเรารู้สึกแบบเฮ้ยก่อนทำมันเปลี่ยนจริงๆนะอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ค่ะ ก่อนทำตามันดูเล็กๆตี๋ค่ะพอทำแล้วดูตาโตหวานค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าชั้นตาก็คือเหมือนเป็นการ makeover เลยเนาะทีนี้เรามีรูปแบบซูมใกล้ๆด้วยนะคะเป็นแบบก่อนทำนะคะตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะนี่อย่างนี้เลยนะคะประมาณนี้ นะคะเห็นไหมชั้นตาน้องก็จะเป็นแบบค่อนข้างหลบในนะคะไม่เท่ากันนะคะ ก็เลยเลือกเป็นการทำตา2ชั้นนะคะมีเทคนิคอื่นๆเพิ่มเติมมาคือตัดหนังตาส่วนเกินควบคู่กับการย้ายไขมันนะคะเพื่อแก้ปัญหา ตาโบนะคะตาดูลึกนั่นเองนะคะเพื่อให้ตาเขาดูเต็มดูสดใสมากขึ้นเหมือนทุกวันนี้เลยนะคะ นี่14วันแล้วนะคะช่วงหลังทำเรา ดูแลตัวเองยากไหม
ไม่ยากค่ะเช็ดด้วยน้ำเกลือค่ะ
ค่ะก็มีทำความสะอาดตามปกติเลยด้วยนะคะในอนาคตเรามีแผนอะไรอยากจะทำเพิ่มไหม
ใช่ค่ะ ยังไม่รู้ค่ะเดี๋ยวต้องดูก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะก็ยังไงก็วันนี้ก็ที่ดูเนาะสำหรับแฟนเพจคนไหนที่เพิ่งเข้ามานะคะสอบถามหรือถามเข้ามาได้เลยนะคะ
ค่ะ
เคสนี้นะคะทำกับคุณหมอขิมนะคะวันนี้ครบ14วันมาตัดไหมนะคะก็เลือกเป็นการทำตา2ชั้นนะคะมีเทคนิคอื่นเพิ่มมานะคะตัดหนังตานะคะแล้วก็ย้ายไขมันนะคะอย่างที่เราแจ้งตั้งแต่ก่อนต้นคลิปแล้วด้วยนะคะ รีวิวเราอยากจะรีวิวอะไรถึงให้เพื่อนๆฟังไหม
ได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากทำตาสองชั้นนะคะไม่ต้องลังเลเลยค่ะมาทำได้ที่ Unicorn Clinic เลยค่ะรีวิวเขาแน่นมากแล้วก็มีคุณหมอที่เชี่ยวชาญค่ะไม่เจ็บเลยค่ะ
ใช่นะคะแล้ว ตอนที่ consult คุณหมอก็คุณหมอก็แนะนำดีอยู่ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะคนไหนนะคะที่อยากทำตาสองชั้นนะคะอยากดูเป็นสาวหวานนะคะหรือจะดูเป็นสายฝอเนี่ยก็ทักเข้ามาได้นะคะสอบถามได้เลยนะคะหรือใจร้อนอยากเจอคุณหมอก่อนอันนี้ก็ได้เช่นกันนะคะปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็คุณหมอเนี่ยออกแบบให้หรือดีไซน์ให้เคสต่อเคสอยู่แล้วนะคะชอบแบบไหนนะคะ request ได้เลยนะคะก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลยน้องรีวิวอยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆอีกไหมคะ
ก็สำหรับใครนะคะถ้าอยากทำนะคะเข้ามาติดต่อสอบถามคุณหมอได้ก่อนนะคะไม่ต้องกลัวค่ะหมอมือเบามากค่ะ
เลยนะคะก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับรีวิวประสบการณ์แล้วก็การแชร์ให้แบบเพื่อนๆฟังเนาะแล้วก็เดี๋ยวพอครบ1เดือน3เดือน6เดือนเนี่ยก็มาเจอคุณหมอกันนิดนึงนะคะแล้วก็
ค่ะ ได้ค่ะ
อัปเดตอาการเรื่อยๆให้เพื่อนๆฟังด้วยเนาะโอเควันนี้ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราเจออีกทีนึงเมื่อเรามีโอกาสได้ เจอคุณหมอเพิ่มเติมนะคะโอเคขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ